JanssonSweden family จ้า น่ากับพาลูกสาว น่าจะไปซื้อ แฟบน้ำยาล้างจานซื้อแฟบ ซื้อน้ำยาซักผ้าจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามันใกล้สิเบิดแล้ว ซื้อน้ำยาซักผ้าจ้า อากาศร้อนมื้อนี้ วันนี้ก็อากาศร้อน ชู ชูกูบ เจ้าก็พากันตัดหญ้า หญ้ามันขึ้นเร็ว มื้ออื่นรัตนาค่อยสิเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะมื้ออื่น มื้อนี้รัตนาสิ ซักผ้าซักแพรก่อน มาซื้อแฟบ แฟบมันเบิดเว้ย ยังออกกำลังกายนำ เสียง เครื่องบิน เสียงฟรี ถ้ามีลมจักหน่อย อากาศร้อนมีลม โอเคอยู่จ้ะ เป็นตาย่าง เป็นตานั่งเล่นข้างนอกอยู่ ถ้าบ่มีลม โอ้ นั่งบ่ได้ ร้อนตับแตกพุ้น แต่ว่าบ่ได้ร้อนคือจั่งอยู่เมืองไทยดอกจ้า แล้วนางก็ฟังข่าวอยู่เด้อจ้า เมืองไทย นางก็ส่งกำลังใจให้แนวหน้า ให้กับนายทหารทุกนายเด้อจ้า แล้วก็ชาวบ้านใกล้ๆ ชายแดนนะจ้า นางก็ส่งกำลังใจให้จ้า มาสะออนต้นแอปเปิลเขาเจ้า <laughs> ต้นแอปเปิลเขาเจ้า แอปเปิลเขาเจ้า แล้วน่าสิไปร้านค้าแล้วจ้ะ มาชนดูบักแอปเปิลเพื่อนบ้านหมู่นะ ดกคักดกแน่ ของรัตนาก็ <laughs> ลอกันจ้ะ มันเด็ดเทียดีก็เลยว่าน่ะสุกปานใด ย่างไปร้านค้าจ้ะ สาวแยดิดบ่ได้มานำเด้อจ้ะ เพิ่นเห็นเพื่อน เพื่อนเพิ่นเอิ้นให้เล่นนำ เพิ่นว่าแม่ไปร้านค้า เดี๋ยวรัตนาก็สิไป เห็นแต่เพิ่นเขาย่างกลับบ้านจ้ะ เพิ่นเล่นบ้านเพื่อน เพื่อนเพิ่นเอิ้นไปเล่นนำ เพิ่นก็เล่นนำเพื่อนจ้ะ <coughs> มาไปย่างไปร้านค้าก่อน จ้ะ เราจะย่างเข้าไปร้านค้าก่อนจ้ะ ซื้อแล้วจ้า ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ออกจากร้านค้าแล้วจ้า บัดนี้ก็สิย่างไปฮับสาวแยดิดแล้วจ้า ย่างไปรับลูกสาวแล้วก็ย่างกลับบ้านจ้า ได้ของแล้ว ได้ทิชชู่นำ ได้ของ หิ้วปะลงตุงนัง บัดนี้ก็สิย่างไปรับลูกสาว ซื้อกรัสให้ลูกสาวนำจ้า รับลูกสาวกันจ้า กลับบ้านแล้วจ้ะ รับสาวเย็นดีแหละ จากบ้านเพื่อน เขาเจ้าก็ปั่นจักรยานคือกัน กลับบ้านจ้า รถเด้อลูก ไป เล่นหน้าเล่นหลัง ลูกสาวรัตนา ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana กับสาวเอียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย